สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะวันนี้นำเชียร์พารวยสิพาไปตามแนวทางของพ่อเจริญศิลป์เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะครับ ช่วงนี้ติดต่อพอยากนิดนึงเด้อครับผมเพราะว่า โทรศัพท์พอ
เพิ่นเฮ็ดหลุดมือ
เพิ่นเฮ็ดหลุดมือครับผมหน้าจอเลยแตกครับพี่น้องเนาะได้ เบอร์แม่เพิ่นมาครับผมก็คือแฟนพ่อเจริญศิลป์แหละครับผมก็เลยติดต่อกันทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผมอาจจะติดต่อเพิ่นยากนิดนึงครับพี่น้องช่วงนี้ครับเอา ติดต่อได้แล้วก็นำแนวทางลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง FC ครับผมงวดวันที่ 19 เมษายนครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาของพ่อกันเลยครับ
โอ้ หูยินเลยโทรศัพท์ก็เลยพอเราว่ามันอีหยังก็แมบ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 
<laughs> พ่อคือว่าหลับจักเตี้ยว <laughs> ครับผม
โอ้ย
ครับสวัสดีพ่อครับผมครับ
เออวัดดีเขามาเที่ยวน้ำเที่ยว
ครับพ่อ
เป็นจังไดก็พ่อโทรศัพท์
โทรศัพท์เป็นยังไงก่อนครับผม
โอ้ยมันเท่แล้วมันเท่แล้วมันเท่เนาะตกลงจากเสียงหน้า มันก็แตกออกตัวโทรศัพท์ก็เลยเอาเมื่อปานทำตาแล้วเด้อบัดนี้วะ
โอ้ ครับ ดีว่ามีเบอร์แม่ครับผม
จะเอาได้จะก็ นี่เบอร์ว่าเสีย
<laughs> คุยกันเมื่อนั้นครับผม แม่เพิ่นนั่น ได้แบบว่าคล้ายๆกับว่าหน้าจอมัน แตกที่พอ
แต่ขูออกเลยอันทั้งให้อันนี้อันเหลี่ยมๆสองอันมันก็ขูออกเนาะ
โอ้ครับผม ครับ
เอาก็
เดี๋ยวงวดนี้มาเต็มๆพ่อเดี๋ยวได้เครื่องไหม
เพ่กับเพ่ตัวกันดอก
โทรศัพท์ใหม่เลย
ได้เครื่องไหมเนี่ยครับผม <laughs> มาครับ
เอา จัดการมันไป นอนถ่ายอยู่ห้องแอร์แล้วล่ะมื้อแลงซักตลาดไหม้
โอ ครับผมแต่งกระเป๋าแล้วบ่พ่อ
ไปแล้วไปสูไปถ่าพี่ถ่าน้องอยู่พุ่นเด้อมื้อแลงละสูเตรียมตัวฮอดเวลาจะดอก
ครับผม ครับ
อืมกลับมาแล้ว
มันก็รับฟังอยู่เนาะพ่อเนาะ
ไปอบรมมันดีแล้วล่ะมันสิคือเก่าวะ
ก้มหน้าครับก็ซอคือกันครับ ครับผม
ซักตลาดไม่เด้องวดแรกเปิดงวดแรกเป็นดอก
เปิดม่วนเลยพ่อบาดนี้ เอาดีๆครับผม
3 กับ 4เด้อบอกมันไปมื้อแลง
3 กับ 4ครับผม
ตัวประกบมันก็94
9 4
84แล้วก็04 14นี่ละอย่างละ 4คู่หย่อลงมาจ้อๆนี่ละบ่ให้หลายดอก
8 4 0 4 1 1 4ครับพ่อ สำหรับ3เนี่ยพ่อผม
3ก็93แล้วก็83แล้วก็03 13นี่ละ
ครับผม 9 3 8 3 0 3 1 3ครับผม
เน้นหลัก10กับ8กับ9เราไม่แรงเฮ็ดเด้
ครับ 8 กับ 9ครับผมหลัก10 9 4 8 4 9 3 8 3ครับผม
แม่น อย่างนี้เจริญสิงห์ก็สิอัดอยู่ละสองตัวนี่ละถือว่าถือก็เลยเพราะว่า
มี ครับ
บอกมันไปนอนถ่ายอยู่ห้องแย่แล้วมันจะบ่มาอยู่บ่3 กับ 4มื้อแล้ว
ครับผมมันก็ว่าครับอยู่ดีครับผม
ครับครับว่าซั่น
โอ
ครับให้มัน้ครับเด้อซั่นดอกแนว ฮอดเวลาแล้วนอนเลยเกิดตัวตายครับครับเด้อซั่นดอก
ยังว่าอยู่นี่ครับผมเอาได้
เฮ็ดที่ รอถ่ายอยู่เด้อซั่นดอกงวดแรก
ครับ หมดแรก
ประตูบ่ก็ให้มันโชคๆหมันๆซั่นดอก
ครับผม3 กับ 4ครับพี่น้องเนาะ ฟิตร่างกายอย่างดีแล้วครับ
ว่านัวหัวมวนเนาะ FC เนาะมื้อแลงเฮาจังสิได้รับทรัพย์
แม่นอยู่ครับผม พ่อก็จะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่พร้อมครับพี่น้อง
พิจารณาเบิ่งสลับไปเปรียบเทียบกับหลายอาจารย์เบิ่ง FC โอ้ย
ครับ นี่แหละครับผม3 กับ 4ครับพี่น้องเนาะเป็นหลักหน่วย
ขันเป่าก็4433นั่นละกันเลขเป่าก็เลย
เลขวันพุธครับพี่น้องเนาะเพื่อกันเป่าวันพระ4433ครับผม4433
394เด้อเลข3ตัวเด้อ
394ครับผม4นี่ เป็นเน้นล่างบ่พอ4คือ3เน้นล่าง
3 3 3 3
3เน้นล่างครับผม
โอ้ผิดบ่ผิด เก้ามาเสีย
ครับผม
493 493เพราะว่ามันต้องเป็นเลขคู่เอาเลขคู่ใส่ไม่เรื่อง
493
เว้าผิด493 493
493 4ล่างเนาะพอเนาะ
4 ล่างก็3บน
ครับผม
มักส่วนตัวดอกว่าทั้งที่ดีก็คือทั้งมิตรภาพละเอียดที่คุณพลังเอา
4 มักส่วนตัว ครับ ฟิตซ้อมดีครับแล้วมาพอครับผม สองตัว
แม่นแม่นแม่น
สองตัวนี่ เพราะว่ามันต้องเร็วดีพอในการลงไปในหู
แม่นแม่นมักบัก เร็วเร็วบ่เร็วบ่ได้ช่วยไปซ่าอือราดราดอยู่หัน
ว่าได้
เขา
ดัน
ลงหลุมก้อนสู้สู้มันจะอ้าปากเด้เอฟซีกูสิผิดหวังอยู่เด้อบรมมันนี่หรอก
เมียน ครับผม อบรมดีๆครับพ่อ บักสามกับบักซี่นี่
จังซั่นล่ะเก้ามาเสียน้ำเสีย
ครับพ่อตอนนี้อยู่หน้าคืออยู่บ้านครับผม
อยู่บ้านอยู่หน้าพ่อเจ้าพ่อก็อยู่ออกไปทงพุลาพ่อเขามาแล้ว
โอ้ อากาศดีป่ะครับผมมื้อนี้ ฮ้อน
โอ้ยคือเก่าล่ะคือเก่าล่ะ
ครับ
ฮ้อนเราคือเก่าล่ะเก่ามาเสียโอ้ยนิสัยก็บ่เป็นตัวอยู่ฮ้อนเราครับ
ครับ ฮ้อนเอา
จัง เศร้าเว้าแล้วก็จังโทษขึ้นมาใหม่
อ๋อครับผมโทษถามข้าวพอ
เอาเลขไทยไป ให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่ง
ครับมื้อแลงก็เฮกันต่อ
จำนี้ละจำนี้ละเก่ามาเสีย
ครับพ่อครับผมครับขอบพระคุณพ่อครับผม
หวัดดีหวัดดี
ครับพ่อ สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ นำเชียร์พารวยกับติดต่อพ่อได้แล้วครับผมครับ สำหรับงวดนี้ หน่วย บนล่าง 3 กับ 4เด้อครับพี่น้อง 3 กับ 4 ครับ 4 เน้นล่างครับ 3 เน้นบนครับทางที่ดีก็คือพ่อกับว่าให้คูณบนล่างเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ จับให้มา อย่างละ 4 หางเน้นๆเลยครับพี่น้องเนาะ 94 84 04 14ครับผม 93 83 03 13ครับพี่น้องเนาะครับ เน้นที่หลัก 10 คือ 9 กับ 8ครับผมก็คือ 94 84 93 83ครับผมครับในส่วนเลขกันเบิ่นก็คือ 44 33เด้อครับพี่น้องวันพระวันพุธด้วยครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เลข 3 ตัวพ่อให้หางเดียว 493ครับ นี่เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้องครับ พ่อกะ คำนวณ อย่างเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้อง FC ครับผมจังได้กะ พิจารณาเบิ่งประกอบกับหลายๆเซียนครับที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอ สู่พี่น้อง FC ครับผมแล้วก็ บ่ายๆก็จะมีแนวทางเลขของ พี่สาวเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ลึกลับ แล้วก็เย็นๆก็จะเป็น VIP พี่ประกายเช่นเคยครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินลาวพัฒนาไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ 19 เมษายน 66 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องปิดท้ายคลิปด้วย มะม่วงเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะครับ โอ้ครับ แม่ FC หนองจอกส่งมาให้ครับผม สองต้นครับ กำลังสิ ออกหมากแล้วพี่น้องเนาะครับ บรรยากาศวันที่ 19สายๆครับผม 10 โมงเช้าครับ กล้วยกำลังสิสุกแล้วพี่น้องเนาะครับกำลังแก่แล้ว จังใดกัดพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องแนวทาง ลาวพัฒนาของนำเชียร์พารวยเนาะพี่น้องเนาะที่นำเสนอสู่พี่น้อง FC กับ ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับผม ครับ คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งครับผมลาวพัฒนาครับพ่อเจริญศิลป์แล้วก็อีกหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะ ครับ จังไดกับ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีครับผม ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ